รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้ให้ลึก รู้ให้จริง ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะพระเครื่องเมืองไทย อัตตาชีวะเกร็ดเล็กกระน้อยเทราจารย์ไทยรายการพระเครื่องเมืองไทยบายโทนบางแครายการพระเครื่องเพื่อคนไทย สไตล์โทนบางแค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองไทยทางช่อง New สิบแปด กับผมทีนสราวุฒิคุ้มทองและพี่โทนบางแคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวขององค์เทพ
ครับผม
อ่าองค์เทพที่บูชาท่านมาเป็นเครื่องรางของขลังติดตัว
ครับ ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แห่งพระเครื่องเมืองไทยเลย
พระเครื่องใช่ใช่
นะครับผมแล้วก็เรียกว่าทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผม
ดังขึ้นมาจริงๆเขาดังของเขาอยู่แล้วดังขึ้นมาเรื่องของทั้งแบบโอเควัตถุมงคล
ครับ คือ ใช่ ใช่
เศรษฐกิจทั้งหมดทุกอย่างดีขึ้นมา
ใช่ ใช่
แบบเฉียบพลัน
ครับ
นั่นก็คือองค์จตุคามรามเทพ
ใช่ครับ คือผมต้องย้อนกลับไปนิดนึง
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ย้อนกลับไปก่อนว่า ผม ผมจะบอกว่า จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาถือว่าเป็นหัวเมืองแบบแบบที่เป็นหัวเมืองเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ครับ
นะครับตั้งแต่ในอดีต
อือฮึ
ตั้งแต่ใน สองสามร้อยปี ห้าร้อยปีที่แล้ว เขาถือว่าเป็นเมืองศรีวิชัย
ครับ
เป็นเมืองเมืองเศรษฐกิจอยู่แล้วเมืองท่าเศรษฐกิจ
อือฮึอือฮึ
แต่นี้เนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆ จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเมือง
อ่า
แบบแบบที่ต้องใช้คำว่าแบบปาฏิหาริย์และคือต้องบอกว่าในช่วงที่ในช่วงปีปีสี่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยสามปีเนี้ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจของของประเทศในช่วงนั้นน่ะมีวิกฤต
อือฮึ ครับ
ทางการเมืองด้วยมีวิกฤตต่างๆมากมาย
ครับครับ
นะครับองค์พ่อจตุคามเนี่ยอยู่ๆก็มีคนไปศรัทธามีคนไปขอมีคนไปกราบไหว้แล้วดังตูมขึ้นมาเลย
อือฮึ
ในช่วงปีสี่เก้าถึงห้าศูนย์เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยไม่มีอะไรดังกว่าองค์พ่อจตุคาม
อือฮึ
ดังมากจนทำให้เศรษฐกิจเมืองนครเนี่ยเป็นอันดับอันดับต้นๆเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีรายได้เข้าจังหวัดเนี่ยมหาศาล
มหาศาลจริงๆในตอนนั้น
ในตอนนั้น และเช่นเดียวกันตอนนี้พี่ทีลองนึกภาพนะ
ครับ
ตอนนี้ไอ้ไข่วัดเจดีย์
อ่า
โด่งดังจนแบบตอนนี้เศรษฐกิจเมืองนครเนี่ยโอ้โหกลับมาเหมือน
เหมือนในยุคนั้น
เหมือนเหมือนในยุคนั้นเลยเหมือนกันเลย
อีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเลยเหมือนเลยสิบปี
อือฮึ
สิบปีเหมือนเลยเหมือนเลยตอนนี้เนี่ยผมก็เลยกลับมามองว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว บางคนบอกว่าเฮ้ยจตุคามเนี่ยปั่นหรือเปล่า
ในยุคนั้นนะ
อ่าเขาบอกว่าปั่นหรือเปล่า
อ่า เราพูดถึงในยุคนั้น
เป็นพระกระแสหรือเปล่า
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย พี่โทนกำลังบอกว่าช่วงปี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ อ่ะ ไปแตะ
ใช่
ห้าหนึ่ง ด้วยประมาณขนาดนี้
อ่าห้าหนึ่งปลายปลายห้าหนึ่ง
เป็นช่วงที่แบบว่าองค์จตุคามรามเทพที่ทำเป็นพระเครื่องขึ้นมาเนี่ย
พระเครื่อง
มีความนิยมกันค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นโอเค
คือตอนใช่ใช่
ในช่วงนี้ ปั่นหรือเปล่าในช่วงนั้น
ใช่
พอกระแสตกแล้วก็มีการมาปั่นใหม่หรือเปล่าในช่วงนี้
ใช่
แต่เปลี่ยน
อ่า ผมผมจะบอกอย่างนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วถามว่าปั่นไหมมันในมุมผมเนี่ยในมุมในมุมผมอะ
อือฮึ
ผมว่าของทุกอย่างไม่มีไม่มีคำว่าปั่น
อืม
เพราะว่าอะไร ความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดจากคนไปไปไหว้
ครับ
คนไปบูชา
ครับ
คนไปขอได้
ครับ
ขอได้ไหว้รับแบบที่เขาบอก
โอเค ขอได้ไหว้รับ
ครับ คำว่าขอได้ไหว้รับนี่มาจากองค์พ่อจตุคาม
อืม
เราต้องบอกว่าตำนานของท่านเนี่ยโอ้โหพิสดารมาก
ครับ
พิสดารจนกระทั่งว่า เรื่องเล่าปาฏิหาริย์ต่างๆมันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้มีสตอรี่หลายๆอย่างเกิดขึ้น
ครับผม
คนที่ผมรู้จัก
อืม
นะที่เขาเล่นกันแบบไม่ได้สนใจเรื่องราคา
ครับ
ที่เขาสะสมและศรัทธาเนี่ย
เขาเรียกว่าบูชาเลยอืม
บูชาจริงๆแบบไม่ได้สนใจเรื่องราคาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีเงินเป็นหมื่นล้านทุกคน
ก็พูดชื่อมาบางคนผมได้ยินแล้วก็
นะครับ
อื้อฮือใช่ confirm อะฮะ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเฮ้ย องค์พ่อจตุคามเนี่ยถ้าเราศรัทธาท่านจริงๆเราไม่ได้ศรัทธาว่ามูลค่าของราคามันเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
แล้วเราบูชาท่านจริงๆเนี่ยผมว่าผมว่าเป็นเป็นเครื่องรางเป็นพระเครื่องเป็นเทพที่ที่น่าบูชา
ที่น่าบูชา
ใช่ใช่
เห็นผลกับการบูชาอย่าง
เห็นผลเห็นผล
เขาเรียกว่า อย่างสนิทใจอะนะ
ใช่
เออ
แต่ต้องบอกว่าในในเหรียญนะมันมีสองด้านพี่
อะฮะ
เหรียญมันมีสองด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านที่มันเฟื่องฟูมันก็เฟื่องฟู
เสมอ ครับ
ด้านที่มันลบมันก็ต้องลบ
อือฮึ
มันก็ต้องธรรมดาแหละในยุคนั้นแหละเรา
ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคปีสี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ในสามปีนี้
ครับ
มันเป็นชุกยุคที่องค์พ่อจตุคามเนี่ยโด่งดังมาก มันดังจนแบบว่าใครก็ใส่เป็นแฟชั่น
อา ถูกต้อง
ใครก็โอ้โหถ้าใครไม่ห้อยอาจตุคามวางเนี่ยถ้าใครไม่ห้อยแบบนี้ไว้ข้างนอกนะสมัยก่อนเนี่ยต้องอย่างนี้
ต้องแบบโชว์ไว้ด้านนอกใหญ่
นี่แต่
ๆอะฮะ
เหมือนเหมือนไปรับเหรียญทองมานะครับต้องอย่างนี้
ครับผม อือฮึ
ทุกทุกหัวละแหงนะพี่ทุกหัวละแหงเนี่ย ใครก็เช่าใครก็ไหว้ใครก็บูชา
อือฮึ
นะครับจากราคาเดิมเนี่ย แจกฟรีหรือว่าสามสิบเก้าบาท
อือฮึ
หรือเช่ามาทำบุญจากวัดเขาให้มาทิ้งร้อยองค์เนี่ยมาไล่แจกกันบนรถไฟเลย
อือฮึ
นะครับไม่มีใครเอาด้วยว่าพระอะไรองค์ขนาดนี้
องค์ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ในยุคนั้นนะเราพูดในยุคของการมีการสร้างตั้งแต่เริ่มแรกอือฮึ
ในยุคนั้น ใช่ ใช่ในปีสามสิบนะ
ครับผม
จนจนมามามาพีคตอนปีปีปีสี่เก้าห้าศูนย์
อือฮึ
โอ้โหราคาจากมันมันกลายเป็นหลักล้านก็มี
โอเค
นะครับแต่แต่วันหนึ่ง <coughs> ที่ ที่ทุกวัดไม่ว่าจะเป็น ภาคใต้ออกทุกวัดแน่นอน
ครับ อ่า ภาคใต้ต้องออกทุกวัดเหมือนกับออกหลวงปู่ทวด
ใช่ ใช่ ภาคกลาง
อ่า มาแล้ว
ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคตะวันออก
ครับ
ข้ามไปยันฝั่งเพื่อนบ้านก็สร้างจตุคาม
อันนี้ผมไม่ทราบ
อ่ะจริงๆมีที่ท
อ๋อฝั่งเพื่อนบ้าน
ี่ฝั่งเพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านรอบๆเราเนี่ยก็มีการสร้างจตุคาม
อืม ครับ ขึ้นมา
ผมถามว่าเนี่ยพอมันมีการสร้างเยอะจนไม่รู้ว่าคน ใครสร้างวัดไหนคุณก็เชียร์วัดนั้น
ครับ ถูกต้องครับ
อ่ามันก็เลยทำให้อะไรมันก็เลยทำให้ demand กับ supply ไม่ balance แล้วทีนี้
ถูกต้องครับ
นึกนึกภาพออกไหมครับ
อือฮึ ๆ
คือความต้องการกับของที่มีของที่มีมันเยอะแต่มันมันไม่ใช่ของที่มีที่มันปีสามสิบ
อือฮึ
นะคนก็บอกว่าเหมือนกันองค์พ่อจตุคามใช้ได้เหมือนกันแต่ถามว่าเจตนาการสร้างในปีสามสิบกับเจตนาในการสร้างในปีสี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยต่างกันนะ
อันนี้เราจะไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้บอกว่าการสร้างในปีใหม่ๆ
ใช่
ไม่ดีไม่ใช่
อ่า
แต่เพียงแค่แบบว่า เอ่อ เรามุมมอง
เจตนาในตอนนั้นเจตนาในตอนนั้นเนี่ยผมบอกว่าเขาสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างศาลหลักเมือง
ความอาใช่ๆ ๆใช่ โอเค
นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยทุกวัดเนี่ยทุกวัด
อือฮึ
ทุกวัดเลยนะในในตอนสร้างจตุคามเนี่ย
อือฮึ ครับผม
โอ้โหไม่ต้องมากหรอกมีวัดหนึ่งสร้างเป็นจตุคามด้วยเป็นคุกกี้เลยอ่านึกออกไหมคือ
<chuckles>
คือณ ตอนนั้นน่ะเราต้องเราต้องกลับไปยอมยอมรับนะ
ครับผม ครับ
ว่าณตอนนั้นน่ะถ้าใครไม่สร้างจตุคามหาเงินเข้าวัดไม่ได้
คือ คือ คือต้องบอกนะครับว่า คุณ คุณผู้ชมครับ ในการสร้างเครื่องรางของขลังขึ้นมาเนี่ย
ครับ
โอเค ปัจจัยในการสร้าง ครึ่งหนึ่งของการสร้างคือการต้องการปัจจัยเข้ามาในการบูรณปฏิสังขรณ์วัดอา
บูรณะใช่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าบำรุงพุทธศาสนา
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับบำรุงพุทธศาสนาตอนนี้ เวลาสร้างเนี่ยผมต้องบอกว่า เราอย่าลืมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อสักครู่ว่า มันทุกเหรียญมันมีสองด้าน
อือฮึ
คนที่เจตนาไม่ดีก็มี
อะ มี
นะครับบางคนทำปลอม
ครับ
ทำปลอมเนี่ยที่ตอนบอกว่าต้องบอกว่าตอนที่จตุคามแบบว่าโรยแบบเลิกเลยเนี่ย
ครับ
ตอนที่มีข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่สีเขียวกับสีสีชมพู
อือฮึ โอเค ก็ยักษ์ใหญ่อาอือฮึ
อ่ายักษ์ใหญ่สองสองฉบับนะครับพาดหัวข่าวเลย จตุคามองค์ละบาทท่าพระจันทร์ กองเป็นพเนินทนทึกเลย
อืม
นะตอนนั้นนะไปเลย
ทันทีเลย
คือคือต้องบอกว่าสื่อเนี่ยนะครับมีความสำคัญนะ
อือฮึ
คือจะทำให้โด่งดังก็ได้
อือฮึ
แต่ทำให้ให้ให้เลิกเลยก็ได้นะ
ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ และก็มุมมองของสื่อเขาที่เขามีการตีแผ่กันออกมา
ใช่ใช่ ใช่ตีแผ่ออกมา
ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่มุมมอง
ไม่ได้ว่าอะไร อะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ ประวัติความเป็นมาขององค์เทพองค์นี้แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมครับผม ครับ
เราจะมาดูองค์จริงๆ
จริงจริง
นะครับผมว่ามีกี่แบบ มีกี่เนื้อ
และจะเล่าเรื่องราวประสบการณ์ให้ฟังด้วย
มูลค่าเป็นอย่างไรเริ่มต้นเท่าไหร่ไปสูงสุดขนาดไหนและปัจจุบันเหลือหดกลับมาที่เท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
<laughs> โอเค สักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ศูนย์บริการพระเครื่องครบวงจร เพจ Facebook โทนบางแค FC มูลนิธิสยามนนทบุรี
รายการพระเครื่องเพื่อคนไทย สไตล์โทนบางแค รายการพระเครื่องเพื่อคนไทย สไตล์โทนบางแค
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมยังคงอยู่กันต่อนะครับกับองค์จตุคามรามเทพทีนี้เราก็จะมาดูตัวจริงเสียงจริงเลย
ครับ ครับผม ครับผม
นะฮะดังจริงๆคือปี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ไปแตะ ห้าหนึ่ง สักหน่อยก่อนที่ทุกอย่างมันจะมาลายหายลงไปในเรื่องของชื่อเสียง
คือ
ความมันความความศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่
ใช่
แต่ว่าความนิยมมันกลับลดน้อยถอยไป
คืออย่างนี้คือ
ครับ
คือช่วงที่พีคจริงๆเนี่ย พีคจริงๆก็คือ สี่เก้าห้าศูนย์
สี่เก้าห้าศูนย์
แล้วก็ต้น ห้าหนึ่ง นิดหน่อย
อือฮึ
ต้น ห้าหนึ่ง นิดหน่อย
แต่ว่าการเริ่มต้นสร้างคือตั้งแต่ปี
ปี สามศูนย์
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 หลักเมือง
ใช่
นะครับผมวัดมหาธาตุวัดพระธาตุ
คือ คือ วัด อ่า ไม่ คือต้อง ต้องแยกเป็นสองส่วนนะพี่
อ่ะเดี๋ยวโอเคแยกให้ขาด
แยกเป็นสองส่วน วัดของที่วัดมหาธาตุกับ หลักเมืองเนี่ยอยู่ห่างกัน
หลักเมือง อือฮึ
อยู่ห่างกัน อยู่คนละที่
ครับ
อ่า การสร้างจตุคามเนี่ย เขาเริ่ม เขาเริ่มสร้างเพราะว่าเขาสร้างหลักเมือง
โอเค
เขาสร้างหลักเมืองเนี่ย ตอนที่สร้างเนี่ย เมื่อ เมื่อปีสองกว่าเนี่ย อ่า จะมีนายตำรวจท่านหนึ่ง อันนี้ อันนี้คนทุกคนจะรู้จัก อ่า ท่าน ท่านน่าจะพันตำรวจโทสันเพชร
อือฮึ
อ่า สันเพชรเนี่ย ท่านก็ เหมือนกับได้ไป ได้ไปปรึกษากับขุนพันธ์
อือฮึ
ขุนพันธลักษณ์ราชเดช
ครับผม
นะครับ ท่าน ท่านได้มี อ่า ปฏิฐานที่จะสร้าง เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันมีตำนานเรื่องเล่าของการทรง ทรงองค์ ทรง ทรงเจ้าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับมันเป็นมันเป็นตำนาน
โอเคครับ โอเคครับผม ความเชื่ออยู่ที่บุคคลนะครับอ่าฮะ
ความใช่ใช่ใช่ อ่า เขามีการส่งแล้วเขาบอกว่าให้ไปสร้าง เพราะตอนนั้นเนี่ย อ่า อ่า ต้องบอกว่าใน ในเมืองนครปีสามศูนย์เนี่ย มันเกิดการฉ้อราษฎร์บังหลวงนู่นนี่นั่น
อืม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 
มีปัญหามากมายภายใน
อืม
ครับ อ่า เขาก็เลยเจ็บ อ่า พันตำรวจโทสันเพชรเนี่ยเขามีการ อ่า ไปปรึกษาท่านขุนพันธ์ เขาบอกให้สร้างหลักเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็บอกด้วยนะ ในร่างทรงบอกด้วยไปเอาต้นตะเคียนจากที่ไหน
อือฮึ
ไปเอาเสาหลักเมืองจากตรงไหน ตรงไหนขึ้นไปเอาบนเขาที่นี่ ต้นที่นี้
อือฮึ
จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้
อือฮึ
ก็ไปเอาไปตัด ไปตัดเอามาแล้วก็คลุมผ้ามา มีการทำพิธีนู่นนี่นั่น
ครับ ครับครับ
ต่างๆ แล้วมันก็จะมีไม้ที่เขาจะใส ใสใสเสาหลักเมืองครับใสใส
อือฮึ ใส่ทำอ่าฮะ
ก็เอาไม้ตัวนั้นเก็บไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาผสมเนื้อในการกดปีสามศูนย์
โอ้
มันเลยเป็นตำนาน
เป็นแบบนั้นแบบนั้นนะครับผม
ครับผม
ในการสร้างปีสามศูนย์สมัยนั้นสร้างเนื้ออะไรยังไงบ้างอะ
ครับ โอ้สร้างหลายเนื้อมาก
อ่า
มันมีทั้งเนื้อไม้ เนื้อผง เนื้อว่าน โอ้โห เยอะเลย
เยอะจริงๆเลย
เยอะเลย แต่เริ่มต้นเบสิกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ
อันนี้เบสิกเลย เนี่ยอันนี้เบสิกก็คือเนื้อผง
อือฮึ
ปัดทอง
ใหญ่โตมากๆนะคุณผู้ชมครับผม
อ่า อันนี้ผง
นี่เอามาเทียบกับโคนสมออยุธยานี่เกือบๆเท่าๆกันแล้วนะอ่าฮะนะฮะ
ใกล้กันใกล้กันครับอ่า
ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว
ครับผม
นี่คือปีสามศูนย์
ปีสามศูนย์อันนี้เขาเรียกแว่นใหญ่
แว่นใหญ่
ครับผมอ่าสามศูนย์
เนื้ออะไรครับอันนี้ อันนี้คือเนื้ออะไรครับ
อันนี้เนื้อผง
เนื้อผงนะครับ
เนื้อผงนะครับผงปัดทอง
อือฮึ
นะครับผมจะมีผงปัดทองอย่างเดียวแว่นใหญ่ อ่าแล้วก็จะมีแว่นเล็ก
อือฮึ
อันนี้ที่ผมใช้อยู่ติดตัวตลอดอันนี้แว่นเล็กอัน
ก็คือขนาดก็จะเล็กลงมา
ใช่แว่นเล็กก็คือเนื้อไม้ อันนี้อันนี้อันนี้แพงอันนี้สมัยก่อนองค์เป็นล้าน
อือฮึ
เป็นไม้ปัดนาค
ไม้ปัดนาค
ครับเนื้อไม้ปัดนาค
องค์ละเป็นล้านเลยทีเดียว
องค์หลักล้านในในปีในปีประมาณสี่เก้าห้าศูนย์
ก็คือช่วงที่แบบพีคที่สุดดีกว่า
ใช่ใช่ องค์นี้เป็นเนื้อ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อไม้ เนื้อไม้เหมือนกันแต่เขาเรียกสีสีมังคุด
อืม
อย่างเงี้ยจะแพง พวกเนื้อพวกนี้พิเศษมันจะแพง
อือฮึ นี่ครับคุณผู้ชมครับผม ออกม่วงๆหน่อยนะครับ
เลี่ยม
เนื้อมังคุดนะครับ
อ่าเขาเรียกสีเหมือนสีเปลือกมังคุด
อือฮึ
นะครับ
สวยงาม
อ่าต้องบอกก่อนว่า ในอดีตเนี่ยแว่นใหญ่เนี่ย ผมฟังจากคนเล่านะ
ครับ
แว่นใหญ่เนี่ยราคาทำบุญเนี่ยสามสิบเก้าบาท
แว่นใหญ่คือองค์นี้นะ
ใช่
คุณผู้ชมครับ
ใช่สามสิบเก้าบาท
อันนี้นะครับ ในยุคนั้นนะครับในยุคนั้น
ปีสามศูนย์
สามสิบเก้า บาทเท่านั้น
แว่นแว่นเล็กยี่สิบเก้า
แว่นเล็กคือองค์ที่แพงกว่า
ใช่
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาท
แต่ราคาที่ไปสูงที่สุดของแว่นใหญ่
เขาในยุคในยุคที่ผมเคยซื้อเนี่ยล้านสอง ผมเคยซื้อองค์หนึ่งล้านสองแสนในสมัยนั้นนะปีสี่ปีสี่เก้าห้าศูนย์
<chuckles> ครับผม อ่าฮะ
แต่มีเคยขายองค์หนึ่งสามล้านมีมีคนเคยขายได้องค์สามล้าน
โอ้โห
องค์ละสามล้าน
ต้องบอกนะคุณผู้ชมครับผม เรื่องของราคาในการซื้อหาขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและคนขายเท่านั้น
ใช่ความพอใจความพอใจใช่เพราะองค์นั้นเขาบอกว่าสวยมากแชมป์มากอ่าเขาเคยเขาเคยเคยขายได้องค์สามล้าน
อ่าฮะอือฮึ อือฮึ
นะครับแต่นี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับมา ตอนปีสามศูนย์เนี่ย
ครับ
บางคนเนี่ยทำบุญทิ้งทำบุญหมื่นหนึ่งโอ้โหได้มาเป็นลังๆเนอะไหม
อือฮึ โอ้โห ใช่ครับ
แล้วก็ ทำบุญไม่หมดหลักเมืองที่หลักเมืองเหลือใครไปก็หยิบเอา
อือฮึ หยิบไปเลย
เนอะไหมหยิบเอาหยิบมาทำบุญใส่หยอดตู้แล้วหยิบเอา
ครับ
แล้วหนักกว่านั้นก็คืออ่าทางคนที่ดูแลแล้วมันมันคือมันเยอะมากอ่ะ
ครับ
ก็ส่งให้รถไฟไปช่วยแจกคือในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมต้องบอกว่า
ครับ
องค์พ่อจตุคามเนี่ยมันมันดังมากดังต้องใช้คำว่าดังไปทั่วโลกนะ
ซึ่งอันนี้โอเค เราเข้าใจว่าถึงพุทธคุณทั้งค่านิยมอะไรก็ตามแต่มันดังมากๆเลยทีเดียว
อืม ใช่
ตามที่เราเห็นกันแต่พอ
ใช่ ใช่
พอคุณผู้ชมครับ มีการออกมากมายหลายวัดเข้า
ใช่ก็ที่ผมบอกไงว่า demand กับ supply
มันทำให้แบบว่าในการเลือกของคนที่กระโดดเข้ามาในช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
คิดว่า เฮ้ย โอเค นอกจากหลักเมือง
ครับ
หรือวัดพระธาตุวัดมหาธาตุอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
จะมีวัดอีกวัดหนึ่งหรือวัดใดๆที่แบบ
ใช่
เช่าหาหรือควรจะเก็บบูชาไว้บ้างไหม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเป็นตัวของพี่โทนเอง
ใช่
พี่โทนแนะนำของที่ไหนในยุคนั้น
ในในตอนนั้นผมเล่นแค่ คือในตอนนั้นหรือณตอนนี้ผมก็เล่นแค่สามที่
อ้าว
สามรุ่นสามรุ่น หนึ่ง
หนึ่ง
วัดวัดที่หลักเมืองเลย
เอาครับผม
หลักเมืองปีสามศูนย์
โอเคครับผม
สองก็ของหลักเมืองเหมือนกันแต่ปีสามสอง
สอง สามศูนย์กับสามสอง
สามศูนย์กับสามสองสามสองมันจะเป็นแบบนี้สามศูนย์เนี่ย
อา จับไว้สามศูนย์ทับสามสอง
ใช่เนี่ยมันจะเป็นเหรียญพังพการ
อ้าว ก็เริ่มเป็นเหรียญแล้ว
เนี่ยเป็นเหรียญมีเหรียญ
อะฮะ
มีเหรียญพังพการ
แบบนี้
เหรียญเหรียญพังพการเหรียญนู่นนี่นั่น
ซึ่ง ส เออ ซึ่ง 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 ซึ่งสำหรับเหรียญพังประการเนี่ย
ใช่ใช่
ราคาเช่าหาในช่วงพีก ๆ สุดเนี่ยราคาเท่าไรครับพี่?
พังพการพีคพีคสุดตอนพีคอะครับ
อะฮะ
เนื้อธรรมดาเนื้อนวะนะ
อือฮึ
แปดแสน
โอ้โฮ
เหรียญที่พี่ถือเนี่ยแปดแสน
นี่คือ แปดแสน บาท
ครับ
ตอนนี้ล่ะพี่
ทุกวันนี้ก็ผมว่าน่าจะมีสองแสนนะ
อ๋อ ยัง โอ้โฮราราราคาก็ยังได้อยู่นะ
สองแสน ราคาแสนกว่าผมซื้อ
โอ
ครับผ้ม
อย่างงี้นี่เอง อันนี้คือ สอง แล้ว
ใช่
สามครับ
ใช่ วัดพุทธไทยสวรรค์
พุทไธสวรรค์
วัดวัดพุทธไทยสวรรค์อยุธยา
ทำไมถึงเป็นวัดนี้?
อันนี้ต้องบอกว่า พ่อโชติเนี่ยพ่อโชติเนี่ยพ่อโชติวัดพุทธไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่ผมนับถือนะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นอาจารย์ของเซียนพระหลายๆท่าน
อืม
ท่านตอนที่ตอนที่ องค์พ่อจตุคามดังๆเนี่ยท่านก็ได้สร้างรุ่นอย่างเช่นเหนือดวง
อืม อือฮึ อือฮึ
ขันช่องผ่าตะวัน
อือฮึ
พวกนี้ ท่านก็สร้าง รุ่นต่างๆมากมายและและต้องบอกว่า ตัวพ่อโชติเองหรือหลวงพ่อโชติเนี่ย
ครับ
ท่านก็ท่านก็นับถือองค์พ่อจตุคามและท่านทำพิธีกรรมได้ถูกต้องที่สุด
อา
ได้ถูกต้องที่สุดตามตามตำราของที่สร้างปีสามสิบเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราจะจะใช้พระนะครับเราจะเราจะบูชาพระ
อือฮึ
เราหนึ่งเลยเจตนาต้องดี
ครับ
พิธีกรรมต้องถูก
ประสบการณ์
ประสบการณ์เหรอประสบการณ์เนี่ยผมต้องบอกว่า องค์พ่อจตุคามผมบอกพี่ไปตั้งแต่เบื้องต้นแหละตั้งแต่เริ่มต้นแหละ องค์พ่อจตุคามเนี่ยถ้าเราพูดถึงประสบการณ์เนี่ย อันนี้สัมผัสกับตัวผมเอง
อา ส่วนตัวเลยนะอา
ส่วนตัวผมเอง
โอเค
เวลาผม เวลาผมไปนครศรีธรรมราชเนี่ยเมื่อก่อนผมจะไปทุกปี
ครับ อือฮึ
นะครับล่าสุดผมก็ไปไหว้ไหว้องค์พ่อมาไปไหว้หลักเมืองมางานงานสมโภชนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เวลาไปทุกครั้งผมกลับมาผมก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิต สิ่งดีๆในชีวิตสัมผัสได้สัมผัสได้เลย
สัมผัสได้เลย อือฮึ
คือคือต้องบอกว่าล่าสุด ผมไปกลับมาเนี่ยผมก็ได้ได้เช่าพระ ได้กำไร ได้กำไรพอสมควร
อือฮึ
นะครับเจ็ดหลักว่าง่ายๆนะครับกลับมาแล้วก็อยู่ๆก็ได้ทั้งๆที่ตัวเองอยู่ที่นู่นแต่ว่าพอไหว้เสร็จปุ๊บเราก็เราก็ได้กำไรเราก็ได้
โอเค อือฮึ อืม
เรื่องของ อ่า มีความสบายใจเราก็ทำการค้าอะไรเราก็ติดต่อลูกค้าลูกค้าที่ว่าเฮ้ย
โอเค
เขาคงไม่เอาแล้วล่ะ
อือฮึ
อ่าเขาคงไม่มาแล้วล่ะ
อือฮึ
อยู่ๆเขาก็มาอยู่ๆเขาก็ให้อยู่ๆเขาก็อ่ามาซื้ออยู่ๆเขาก็มาขายง่ายๆโดยที่โดยที่อ่าเราคิดว่าเขาไม่มาละอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ เอาละครับ เบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ศูนย์บริการพระเครื่องครบวงจร เพจ Facebook โทนบางแค FC มูลนิธิสยามนนทบุรี
รายการพระเครื่องเพื่อคนไทย สไตล์โทนบางแค รายการพระเครื่องเพื่อคนไทย สไตล์โทนบางแค
เอาละครับผมนะครับเบรกสุดท้ายของเรานะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงกระบวนการที่ผมอยากจะถามนะครับผมเรื่องของความคับข้องใจนะครับผมถามก่อนว่าณปัจจุบันรวมไปถึงอดีตที่มีการสร้างขึ้นมามากมายเนี่ยมันมีองค์ปลอมด้วยองค์แท้ด้วยผมยังงงว่าวัดทุกวัดสร้างกันมหาศาลยังมีการทำปลอมเข้ามาอีกแล้ว
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับคือเวลาปลอมเนี่ยมันก็จะปลอมรุ่นแรก
อือฮึ
อ่ารุ่นแรกคือคือต้องบอกว่ารุ่นรุ่นแรกที่ปลอมในอดีตเนี่ยปลอมได้เหมือนมากนะ
อือฮึ
ของปลอมเนี่ยเหมือนมาก
เพราะผมดูแล้วทรงที่ออกมาแต่ละวัดก็คล้ายๆกันหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่องค์รุ่นแรกเนี่ยเวลาตอนที่เราทำปลอมมันปลอมเหมือนมากกินเซียนเลยเซียนก็หลายคนก็โดน
อือฮึ โดนเลยอือฮึ
ครับโดนโดนคือแต่ว่าผมเนี่ยหนึ่งด้วยผมมีของเยอะแล้วผม
อือฮึ
ผมเล่นมาตั้งแต่โบราณเล่นมาตั้งแต่ที่เขาเริ่มเล่นกันแบบแพงๆเล่นมาตั้งแต่ก่อนที่เขาเล่นด้วย
อืม โอเค
นะครับก็เลยมีความเข้าใจแล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็เรื่องพิมพ์ส่งเรื่องความคมชัดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเข้าใจ
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็ก็ดูได้แต่ว่าคนที่ดูไม่ได้คนที่เขาไม่มีความชำนาญหรือไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะดูไม่ออกนะครับเพราะว่ามันปลอมเหมือนมาก
ครับ เพราะผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมครับว่าที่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 ได้เดินทางไปทั่วประเทศไทยเนี่ยแต่ละวัดสร้างกันมาบางบางครั้งบางพิมพ์นะครับ
ครับ ครับ
วัดจังหวัดภาคเหนือ
ครับ
กับภาคอีสาน
ครับ
พิมพ์เหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ ก็คือใช้คือสมัยก่อนเนี่ยเราต้องบอกว่าบางที่เปิดจองจตุคามนะ
อือฮึ
พระยังกดไม่แห้งเลยเอามาจำหน่ายแล้ว
โห
น่าจะกดเมื่อคืนเสกหรือยังก็ยังไม่รู้เออแบบหยิบไปยังเป็นวุ้นอยู่เลยอ่ะเออผมก็ยังงงมากเลยเฮ้ยเฮ้ยใส่กล่องมาแล้วเฮ้ยยังเป็นวุ้นอยู่เลยอ่ะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ ไม่ได้ปลอมนะ
ก็ออกจากวัดเลยแต่หยิบมาเนี่ยติดมือเลยอ่ะ
ออกจากวัดเลย ใช่ไหม
ยังนิ่มอยู่เลยอ่ะ
คือที่บอกไงฮะที่ที่ได้เปิดหูไปว่านะครับว่าอยู่ดีๆก็ทำให้แบบว่าทั้งเศรษฐกิจการเป็นอยู่ทุกอย่างในจังหวัดนครศรีธรรมราชบูมขึ้นมาทันที
บูมจังหวัดข้างเคียงด้วยบางคนเขาไปนครเสร็จก็ไปเที่ยวตรังไปเที่ยวทะเลไปนู่นไปนี่แล้วค่อยกลับมานคร
อ่าฮะ อือฮึ
ก็มีมันเป็น
อันนี้คือผลพลอยได้
ผลพลอยได้ของเศรษฐกิจครับ
แล้วก็บอกอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับว่ารายการของเราทางช่อง
ครับ
New สิบแปดนะครับเทปนี้ถือว่าเป็นเทปสุดท้าย
ครับผม เทปส่งท้ายเทปส่งท้าย
นะครับแต่ว่าโอเค ไม่ท้ายสุดคือ ถึงแม้ว่าเราจะเลิกจากรายการนี้ไปจากช่องนี้ไปแต่เราไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าเราอยู่ในออนไลน์
ครับ จากช่อง เรายังไปอยู่ ออนไลน์ครับ
นะครับ
ออนไลน์ก็สามารถติดตามได้ใน YouTube
อ่าฮะ
โทนบางแค FC
ครับผม
Facebook ก็โทนบางแค FC คือมีรายการนี้ให้ท่านดูเนี่ยสองช่องทางพร้อมกัน
อืม โอ้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเรื่องราวขององค์จตุคามรามเทพนะครับยังคงอยู่กับพวกเรา
ครับผม ครับผม ครับ
ท่านไม่ได้หายไปไหนนะครับผมแล้วก็ยังเชื่อว่ายังมีอีกมากมายหลายท่านเนี่ยคงยังตามเสาะหาในการเอามาบูชากันอยู่
ครับ ครับผม
ยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับวันนี้เราสองคนต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันต่อในช่องออนไลน์
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ศูนย์บริการพระเครื่องครบวงจร เพจ Facebook โทนบางแค FC มูลนิธิสยามนนทบุรี
รู้ให้ลึก รู้ให้จริง ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์พระเครื่องเมืองไทย อัตตาชีวะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทราจารย์ไทยรายการพระเครื่องเมืองไทยบายโทนบางแค พุทธศาสตร์ต้องอยู่คู่พุทธศิลป์ศึกษาให้เป็นอาจินความงดงามพระเครื่องไทย ผู้ชมผู้ดูจะได้ความรู้ที่รายการให้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อใครเพื่อความเข้าใจเวลาดู